รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงเวลาของความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานทีมคุณเคสและคุณเบสยังไม่ทันเกม ปล่อยให้อีกทีมขึ้นนำในข้อ สาม ไปก่อน วันนี้พวกเขาจะพลิกเกมชนะได้หรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ
ตั้งใจให้ดี ภูเขาไหนอยู่ภาคอีสานครับ มือใกล้ปุ่มไฟ ภาพมา เขาแผงม้าเขาศกครับโอ้โหตอบเขาแผงม้าแล้วฮะ เขาแผงม้าอยู่ไหน <laughs>
อย่าถามเลยค่ะ
อย่าไปเซ้าซี้กับเบสฮะเธอบอกแล้วว่าภูมิศาสตร์เธอไม่เอาเลยบอสกับปีเตอร์
ครับ
ถ้าเธอตอบผิดโอนแต้มไปหาคุณ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาแผงม้าทะลึ่งบ้องอยู่อีสานแล้วก็ บอสกับปีเตอร์ล่วงหน้าไปก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
เบสมั่นใจไหม
ตอบแล้วต้องมั่นใจค่ะ
ตอบแล้วต้องมั่นใจเคสมั่นใจไหม
มั่นใจเถอะมั่นใจเถอะ
มั่นใจค่ะ
เขาแผงม้าเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ครับผม
ถูกค่ะ
มันถูกค่ะ
ผมจะกลัวคู่นี้แหละครับมันทำไมครับมัน
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
มันถูกค่ะ
เป็น
ถูกค่ะถูก
คำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับผมโอเค เขาแผงม้าอยู่โคราช เขาศกอยู่สุราษฎร์ธานีเพราะนั้นโอ้โหสามศูนย์เลยในข้อสามครับเพราะนั้นในแมตช์นี้ครับเบสกับเคสเป็นผู้ชนะนะครับ
เมื่อเอ่ยถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในประเทศแล้ว ภูเขาเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมาย หลายคนจะนึกถึงทางตอนเหนือของประเทศไทยซะส่วนใหญ่ แต่นอกจากทางเหนือแล้วก็ยังมีภูเขาฝั่งทางภาคอีสานด้วยเช่นกัน ที่มีความสวยงามไม่แพ้กับทางเหนือเลยทีเดียว แถมยังมีหลายที่ที่มีชื่อเสียง เป็นจุดหมายปลายทางของนักปีนเขาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เริ่มกันที่ภาพแรกอย่างภูกระดึง ยอดเขาสุดคลาสสิกของจังหวัดเลย ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินป่าอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์และสัตว์ป่า เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศไทย เนื่องจากมีธรรมชาติที่สวยงาม ในแต่ละปีจึงมีคนมาเที่ยวเฉลี่ยหลายหมื่นคน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาว ที่มักจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปพักผ่อนบนภูกระดึงเป็นจำนวนมาก ส่วนข้างกันนั้นภูชี้ฟ้า ยอดเขาสูงที่สุดในเทือกเขาดอยผาหม่นอยู่ติดพรมแดนไทยลาวตั้งอยู่ในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายมีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามเพราะมีหน้าผาปลายยอดแหลมเป็นแนวยาวที่ชี้ไปบนฟ้าทางฝั่งประเทศลาวเลยทำให้เป็นที่มาของชื่อภูชี้ฟ้านั่นเองค่ะต่อกันด้วยอีกหนึ่งเขาสวยงามในจังหวัดเลยอย่างภูเรือที่มีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยมีอาณาเขตด้านทิศเหนืออยู่ติดกับประเทศลาวมีรูปร่างลักษณะเหมือนเรือใหญ่บนยอดดอยสูงเป็นภูผาสีสันสะดุดตาหินบางก้อนมีลักษณะเหมือนถูกปั้นแต่งไว้และหากมองโดยรอบๆจะเห็นยอดดอยเป็นขุนเขาน้อยใหญ่ใกล้เคียงเป็นฝ้าขาวด้วยละอองน้ำหมอกปกคลุมไว้ท่ามกลางป่าอันอุดมสมบูรณ์ส่วนข้างกันนั้นเป็นภาพของภูเขายอดฮิตแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างภูทับเบิกที่มีภูมิประเทศสวยงามเป็นที่กล่าวถึงด้วยความงามของทะเลภูเขาตามธรรมชาติมีสายหมอกคลอเคลียตามไหล่เขาให้ได้ชมแทบทุกจุดที่มีภูมิประเทศสวยงามเป็นที่กล่าวถึงด้วยความงามของทะเลภูเขาตามธรรมชาติมีสายหมอกคลอเคลียตามไหล่เขาให้ได้ชมแทบทุกจุดโดยเฉพาะหากมาในช่วงหน้าฝนประมาณเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมมักจะพบเห็นทะเลหมอกได้ง่ายกว่าหน้าหนาวค่ะถัดมากับภูเขาสวยในภาคอีสานอย่างเขาแผงม้าซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเป็นจุดชมฝูงกระทิงอันดับต้นๆของไทยซึ่งเป็นสัตว์เจ้าถิ่นที่ครอบครองอาณาเขตของเขาแผงม้านี้โดยบริเวณจุดชมวิวจะสามารถเห็นฝูงกระทิงออกมาหากินหญ้าบริเวณทุ่งหญ้ากว้างได้อย่างใกล้ชิดซึ่งในปัจจุบันนั้นมีกระทิงอาศัยอยู่กว่าสามร้อยตัวและนักท่องเที่ยวยังสามารถมานอนกางเต็นท์พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่บรรยากาศจะดีสุดๆไปเลยละค่ะส่วนอีกหนึ่งภาพนั้นเป็นภาพของเขาศกหรือที่ได้รับการขนานนามว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเป็นดินแดนศูนย์กลางของขุนเขาแห่งป่าฝนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผืนป่าดิบชื้นพื้นใหญ่ที่สุดและมีความสำคัญของภาคใต้อุดมไปด้วยพืชพันธุ์มากมายหลายชนิดทั้งพืชพันธุ์ที่หายากและพืชเฉพาะถิ่นอย่างบัวผุดหรือบัวตูมดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและยังอุดมทั้งความเขียวสดชื่นและเย็นฉ่ำของสายน้ำแห่งเขื่อนรัชประภาที่ต้องหาเวลามาเยือนสักครั้งนะคะคุณผู้ชม
บอสปีเตอร์ ต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะครับ
ครับกลับอีสานเลยครับผม
กลับอีสานเลยนะฮะกลับไปเที่ยวภูต่างๆนานา
เอาคุณอยู่อีสานทำไมคุณไม่กดอ่ะ
นั่นน่ะดิ
โอเคเพราะนั้นผมแนะนำให้คุณสองคนทะเลาะกันทางนู้นเลย
ได้
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับเชิญครับ
ครับ
อ้าว โอ้โหตอนนี้เบสกับเคสนะฮะเก็บแต้มชนะ
ครูภูมิศาสตร์ต้องภูมิใจแล้วค่ะ
ใช่ครับเขาจะโกรธมากเออ
ค่ะ
ไม่เรียนภูมิศาสตร์แต่ก็ชนะเกมเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ได้นะฮะแต่ตอนนี้ไมค์กับยูโดมีแต้มชนะมาเหมือนคุณตอนนี้
ค่ะ
และนี่คือ championship match แล้วนะครับไมค์กับยูโดเชิญครับมาเลย
เอ๊ รออยู่นะรออยู่นะ
น่ากลัวจังเลยครับคู่เนี้ย
เป็นยังไงยูโดฟอร์มการเล่นของเบสกับเคส
น่ากลัวมากครับ
ไมค์เป็นยังไงดูเพื่อนเล่น
ก็โอเคแต่กลัวลำแข้งน้องน้องเป็นมวย กลัวแบบตอบถูกแล้วน้องมาเตะอะไรอย่างเงี้ย
กลัวการใช้กำลัง
ใช่อย่าข่มขู่นะกลัว
เพราะฉะนั้นทั้งคู่ตั้งใจให้ดีนะครับนี่คือ championship match คุณชนะมาแล้วหนึ่งแต้ม
ขอจับมือก่อนได้ไหม
อ่าเชิญเชิญฮะเชิญฮะ
มือแบบ
มือสั่นอุ้ยไม่มือสั่น
เอาแล้วเอาแล้วมีการรับกันเล็กน้อยเพราะนั้นผมไปเลยนะฮะคำถามข้อที่หนึ่งครับโบโบ เอาละ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์สินค้า ที่ก่อตั้งในประเทศไทย ก็ของที่เราใช้กันเนี่ยคุณจะคุ้นเคยทุกแบรนด์เลยแหละครับ คำถามครับ
ที่ไม่ใช่ที่อยู่ในประเทศไทย
คำถามคือ ยี่ห้อไหนก่อตั้งในไทย จะขึ้นมาสองแบรนด์อันนึงเป็นแบรนด์ไทยอันนึงเป็นแบรนด์นอก กดไฟอันที่เป็นแบรนด์ไทยนะครับ มือใกล้ปุ่มไฟนะครับ และภาพมา ไทเกอร์บาร์มกับอาโปยเซียนครับ
ชื่อไทยขนาดนี้
เอาละยูโด
ใช่เปล่า
ตอบโปยเซียน
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันดูไทยทั้งคู่เลยอ่ะ
อย่ามองตาเสืออย่าดมโปยเซียน
ผมว่ายาดมตาโปยเซียนนะครับ
ใช่เรากดแล้ว
ใช่ครับเรามั่นใจครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้ผมกด
โอเค
กดกดเสือนะ เขาเร็วกว่า
ยูโดกดเสือนะไม้นะกดโปยเซียนแต่โอเคไฟขึ้นโปยเซียนตอบยังไงก็รับผิดชอบอย่างนั้น
ผมว่าถูก
ถูก
ใช่นะ
มั่นใจครับ
โปยเซียนมันทำไม
มันถูกครับ
มัน
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ที่ทำไม
ถูก
มันทำไม
ถูก
มันถูกมันถูกต้องครับผมโอ้ยเอาเอาโอ้โหทำไมหงอยอะ ทำไมหงอยคุณเจอทีมนี้ทำไมคุณหงอยอะฮะ โอ้กับทีมเมื่อกี้ทำไมคุณเก่งฮะทำไมคุณเจอทีมคุณหงอยอะฮะไม่ได้เบสกับเคสคุณห้ามหงอยเด็ดขาดโอเค
มือเร็ว
รอดไปกู
อย่ามองตาเสือมาจากสิงคโปร์นะครับโอเค คุณแพ้ความลันลาของคู่นี่ไม่ได้เคสเบสคุณห้ามหงอยเด็ดขาด ไปกันต่อเลยนะฮะ แบรนด์ไหนก่อตั้งในไทยครับ มือใกล้ปุ่มไฟครับภาพมา พิซซ่าคอมพานีพิซซ่าฮัทครับโอเค
ไม่เป็นไรให้เขากดไปให้เขากดไป
เดี๋ยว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 เอาแล้ว โอ้ยโอ้โห
นะอยู่ดีก็ได้แต้มฟรีอะครับ
มอบตัวเลยไหม
มอบตัวปะ
มอบตัว
มอบค่ะมอบมอบอันนี้
มอบตัวเลยไหมมอบตัวเลยนะมันผิดครับโอเค คุณแพ้ความลันลาไปสองคนเนี่ยฮะเบส
ลายสมาธิ
ทำลายสมาธิ
มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งครับ
อ๋อมันดูลั่นลาแป้นแป้นแหลนเหลือเกินเพราะนั้นเบสเคสสมาธิต้องดีๆครับเพราะกลยุทธ์ของคู่นี้มันโหวกเวกวายวายมาก พิซซ่าของอเมริกาครับพิซซ่าคอมพานีตั้งในไทยเนี่ยแหละครับเพราะนั้น ไมค์กับยูโดต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะฮะ มือใกล้ปุ่มไฟ ภาพมา มิสเตอร์โดนัทกับเชสเตอร์กิล เอาละตอนนี้เบสกับเคส
แล้วกัน
ตบเชสเตอร์กิลมาเลย
เออมิสเตอร์โดนัทว่ะ
มั่นใจ
ไม่รู้
ก็มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะฮะ
ก็ได้
มั่นใจค่ะกดแล้วมั่นใจ
โอเคเอาละแต่ถ้าผิดขึ้นมาโอนแต้มให้ยูโดกับไมค์เลยนะฮะ ขนาดเขายังไม่ได้ตอบเขายังดูลันลาเลยนะ กลยุทธ์ดูลันลานี่มันแหมใช้ได้จริง ถ้าใช่นะฮะดึงกลับมาหนึ่งแต้มไม่ใช่ขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วนะยูโดกับไมค์แล้วมาทำไมเบส
ผิด
ผิดค่ะผิด
เคสเชสเตอร์กิลมันเป็น
ถูกค่ะ
สรุปที่
ผิดครับ
ที่ มันทำไม ถูกต้องฮะโอเค มาแล้วโอเค เอาละ ตามมาหนึ่งแต้มนะฮะไม่ยอมให้ยูโดกับไมค์ชนะง่ายๆนะครับ
อยู่ดีก็ตื่นเต้น
ไปกันต่อเลยนะฮะนี่เพิ่งข้อแรกเท่านั้น ยี่ห้อไหนก่อตั้งในไทยมือใกล้ปุ่มไฟและภาพมา วาโก้ซาบีน่าครับอ่า เบสกับเคส เลือกตอบซาบีน่า
หืออย่าปั่นสิหือ
ยังไง
ใส่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เรื่องนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวจริงยูโดให้สาวๆก็เถียงกัน ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมต้องถูกแหละ
ต้องถูกแล้วนะฮะไม้ถ้าคุณได้ตอบก่อนนะฮะ
เมื่อกี้กดวาโก้ค่ะ
อ๋อ เห็นต่างอย่างเห็นได้ชัดเพราะนั้นถ้าใช่เสมอสองต่อสองในข้อหนึ่งแต่ถ้าผิดนะฮะยูโดกับไม้ขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยนะฮะ และซาบรีน่าเป็นคำตอบที่ทำไมเบส
ถูกค่ะ
เคสมันทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
เป็น
ถูก
แบบที่
ถูกค่ะ
ครับผม
ถูก
แต่มันผิดถูกต้องครับผมโอเค วาโก้ของญี่ปุ่นครับซาบีน่าของไทยครับ เอาแล้วยูโดไมค์กลายเป็นว่าคุณชนะข้อหนึ่งไม่ง่ายเลยเพราะว่าไล่มาสองต่อสองแล้วฮะ
ครับ
คุณจะทำอย่างนี้กับพิธีกรถึงสามข้อไม่ได้เลยนะฮะผมจะเหนื่อยมากผมแก่แล้วด้วยโอเคเพราะนั้นข้อนี้ตัดสินได้แน่นอนว่าใครจะขึ้นนำก่อนหนึ่งศูนย์ครับมือใกล้ปุ่มไฟและ ภาพมา เอาละฮะ โอชัยะกับโคยเตะฮะ เป็นยี่ห้อชาโอชัยะกับโคยเตะนี่นี่
กินบ่อยเกิน
โอ้
ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไง
โคยเตะมาจากต่างประเทศครับ
นี่มั่นใจ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ อาร์ ขึ้นมาเลยยูโด โอ อาร์ ขึ้นมาเลย
ผมโอครับโอชายะครับ
เอาละเพราะฉะนั้นถ้าใช่ขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยนะฮะโอชายะเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
ที่ทำไมครับ
ถูกค่ะ
พิธีกรต้องลุ้นไหมเนี่ย
ไม่ต้องลุ้นครับ
ต้องลุ้นไหมเนี่ย
ไม่ต้องลุ้นครับ
มันถูกต้องครับผม
แล้วกดไม่
โคยเตะ
เมื่อกี้ไม่แต่นะเมื่อกี้นี่กดโคยเตะนะแต่ผมเร็วกว่า
ผมว่ายูโดเคลียร์คู่คุณหน่อยดีกว่า แข่งกับอีกฝั่งนี่ยังต้องแข่งกันเองด้วยฮะ
ตามสัญชาตญาณ
ตอนนี้น่าจะหิวแหละครับน่าจะหิวพอเห็นโคยเตะมาปุ๊บกดเลย
สินค้าต่างๆรอบตัวเรานั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ของกินต่างๆล้วนมีอยู่มากมายหลายยี่ห้อบางยี่ห้อก็มาจากต่างประเทศบางยี่ห้อก็เป็นของแท้คนไทยทำแต่ชื่อแบรนด์ภาษาต่างประเทศอาจทำให้สับสนได้ว่าเป็นสินค้าที่ก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยจริงหรือเปล่าเริ่มกันที่สินค้าชิ้นแรกที่อยู่คู่ชาติไทยมาอย่างยาวนานอย่างยาดมยาหม่องทาถูทาถูซึ่งทั้งสองยี่ห้อนี้อาจทำให้เราสับสนและเข้าใจผิดมาตลอดเพราะอย่างยาดมตราโป๊ยเซียนที่ชื่ออาจมีความเป็นจีนสูงจนทำให้เราคิดว่าเป็นของคนจีนมาโดยตลอดนั้นจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของยาดมตราโป๊ยเซียนเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กับการขายยาสตรีตราโป๊ยเซียนยาน้ำส้มตราโป๊ยเซียนและยาน้ำเอียจับตราโป๊ยเซียนต่อมาได้มีการคิดค้นสูตรยาดมขึ้นมาจนพัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์วางจำหน่ายในท้องตลาดและใช้ชื่อว่ายาดมพีเป็กซ์หลอดสีแดงๆทรงป้อมๆเหมือนที่เราเคยเห็นคุณตาคุณยายใช้เมื่อตอนเด็กๆก่อนจะพัฒนาเป็นยาดมตราโป๊ยเซียนค่ะส่วนยาหม่องตราเสือที่ชื่อดูไทยๆแต่ความเป็นจริงแล้วเกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วจากเป็นร้านยาเล็กๆบนถนนรังกูนประเทศสิงคโปร์ที่ขายครีมนวดมหัศจรรย์ที่สามารถรักษาอาการปวดเมื่อยได้ทุกรูปแบบค่ะต่อด้วยอาหารยอดนิยมอย่างพิซซ่าซึ่งในบ้านเราก็มีวางขายอยู่มากมายหลากหลายยี่ห้อเหลือเกินแต่หนึ่งในยี่ห้อที่เราคุ้นเคยคือสองยี่ห้อนี้โดย The Pizza Company ที่ก่อตั้งโดยกลุ่มไมเนอร์ของประเทศไทยส่วนพิซซ่าฮัทเป็นแบรนด์ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่เมืองวิชิตามลรัฐแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาโดยสองพี่น้องตระกูลคานี่ค่ะไปต่อกับสองแบรนด์อาหารชื่อดังอย่าง Chester Grill ที่ก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยสาขาแรกนั้นตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้ามาบุญครองซึ่งในช่วงแรกร้านใช้ชื่อว่า Chester Grill Chicken โดยชูเมนูหลักคือไก่ย่างแต่ต่อมาได้ปรับชื่อเป็น Chester Grill เพื่อเปิดโอกาสในการขายอาหารที่หลากหลายไม่จำกัดแค่ไก่เท่านั้นค่ะส่วนอีกหนึ่งแบรนด์อย่าง มิสเตอร์โดนัทนั้นเริ่มธุรกิจในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่หลังจากตั้งธุรกิจได้เพียงปีเดียวผู้ก่อตั้งก็ได้แตกคอกันหนึ่งในนั้นยังผลักดันมิสเตอร์โดนัทต่อไปส่วนอีกหนึ่งคนออกมาก่อตั้งร้านโดนัทของตัวเองในนามดังกินโดนัทค่ะมาที่สินค้าสำหรับคุณผู้หญิงอย่างแบรนด์ชุดชั้นในชื่อดังอย่างซาบีน่าที่ก่อตั้งโดยคนไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กับการผลิตชุดชั้นในคุณภาพของคนไทยโดยแท้จริงส่วนอีกหนึ่งแบรนด์ดังอย่างวาโก้นั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยอดีตพ่อค้าเครื่องประดับจากเมืองเกียวโตซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญในการปฏิวัติแฟชั่นการแต่งกายของสุภาพสตรีญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองและเขายังเป็นผู้สร้างสรรค์ชุดชั้นในที่มีช่องใส่แผ่นเสริมทรงเป็นคนแรกช่วยให้ผู้หญิงญี่ปุ่นที่มีอกแบนราบได้อวดสรีระสวยสะพรั่งค่ะปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มยอดฮิตอย่างชานมไข่มุกกับแบรนด์ที่เห็นอยู่เป็นประจำอย่างโอชยะซึ่งโอชยะกรุ๊ปนั้นก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ โดยมิสเตอร์สแตนลีย์ยูด้วยการเริ่มธุรกิจขนาดเล็กที่มีพื้นที่ในร้านค้าเพียง เก้า ตารางเมตร ในรูปแบบของเครื่องดื่มชานมไข่มุกจากไต้หวัน ที่ต้มสดชงสดเพื่อสุขภาพ ด้วยราคาที่เหมาะสมสำหรับผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย ส่วนอีกหนึ่งแบรนด์ดังกับแบรนด์โคอิเตะ แบรนด์ชาพรีเมียมจากไต้หวัน ก่อตั้งโดยมิสหมาชาวไต้หวัน ผู้มีแนวคิดอยากแนะนำเครื่องดื่มชาที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบไต้หวันแท้ๆ ให้ประเทศต่างๆได้รู้จัก จึงต่อยอดจากธุรกิจของครอบครัว ซึ่งเป็นร้านชาชื่อดังของไต้หวันอยู่แล้วในชื่ออู่ซือหลาน เพื่อเปิดธุรกิจชาของตัวเองภายใต้แบรนด์โคอิเตะ พร้อมกับเปิดสาขาต้นแบบแห่งแรกในไต้หวันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนปัจจุบันมีสาขาอยู่ใน สิบสอง ประเทศแล้วค่ะ
ตอนนี้ไมค์กับยูโดขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับแต่เบสกับเคสยังไม่ต้องกังวลครับคุณมีสิทธิ์ตีเสมอได้แต่ในทางกลับกันยูโดกับ
ลง
ครับ
ไมค์แค่ข้อนี้คุณชนะอีกครั้งคุณเป็นแชมป์ทันทีครับ
มา
แล้ววันนี้เราแจกไปแล้วนะฮะในวันที่เราถ่ายทำเราแจกคันที่หกไปแล้ว
ใส่ได้ครั้งที่เจ็ดนะครับ
วันนี้คันที่เจ็ดค่ะ
แล้วเราเคยถ่ายแล้วแจกสองคันอย่างนี้ด้วยอะไร
จัดไปครับ
วันนี้
ก็เกิดขึ้นได้ครับคำถามข้อที่สองครับ โบโบว่ามา
หิวแหละโคยเตะ
เออกดไม่ทันอ่ะ
คนสั่งบ่อย
เอาล่ะ
กำลังจะโกรธเหมือนกันหิวมาก
ข้อนี้ยูโดกับผมเราสองคนไม่เกี่ยวครับ
จริงเหรอครับ
เพราะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางที่อยู่ในกระเป๋าผู้หญิง
อุ้ยไม่แน่นะนะ
อุ้ย
อ่ะ คุณอาจจะมีความเชี่ยวชาญ เราจะถามจำนวนเครื่องสำอางที่อยู่ในกระเป๋าผู้หญิง คำถามอะไรครับ โอเค
โอ้ย
เรื่องนี้เขาเรียกว่าเป็น Woman War เลยฮะ
ครับ
คำถามก็คือว่าผู้หญิงไทย
ผู้หญิงไทย
มีเครื่องสำอางอะไรในกระเป๋ามากชิ้นกว่ากัน จำนวนชิ้นนะฮะ
อ่า
ครับ
ที่พกกันเนาะ
ผู้หญิงไม่ได้พกลิปสติกอันเดียวอยู่แล้ว
อย่าไปบอกเขาสิ
ผู้หญิงไม่ได้พกผู้หญิงอาจจะมันมีอะไรอะอายไลเนอร์อายแชโดว์
อ่าฮะ
อ่า
โอ้ย
tint หรืออะไรเยอะแยะไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้อย่างที่น้าบอกเลยผมไม่รู้เรื่องเลยอันเนี้ย
ใช่ยูโดเพราะนั้นคุณต้องปล่อยให้ไมค์เฉิดฉายนะฮะต้องปล่อยไมค์เฉิดฉายนะ
เราให้ให้สิทธิ์ เฉิดฉายนะ
ไป
แต่ฝั่งนี้เขามีสองคนนะฮะโอเค
ผมมอบให้คุณเลยโพเดียมนี้ ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่านี่มือเร็วพอ
ตบไฟฝั่งที่มีมากชิ้นกว่านี่เป็นผลสำรวจของคนไทยเท่านั้นนะฮะ มือใกล้ปุ่มไฟครับภาพมา อายแชโดว์กับลิปสติกครับเอาละตอนนี้เบสกับเคสเลือกลิปสติก
อุ้ยกดไม่ทันน่ะ
มั่นใจค่ะ
ลิปสติกค่ะมั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยค่ะ
ในกระเป๋าคุณมีกี่อัน
คือเป็นคนแบบไม่ค่อยใช้เยอะมีแท่งเดียวแต่รู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นอะมีเยอะ
มีแท่งเดียว อ่ะเคสก็มีกี่อัน
ไม่พกค่ะไม่ไม่พกเครื่องสำอางแต่
ใช้ยืมเพื่อนอีกที
ยืมเพื่อนค่ะยืมคนอย่างพี่เบสเนี่ยแหละค่ะที่พก
ก็คนที่เขาพกหลายอันเนี่ยเขาเผื่อคนแบบคุณเนี่ยแหละฮะ
<laughs> ก็ถูกค่ะ
แต่ตอบมาแล้วลิปสติกไม่ไม่ดูเซ็งเพราะว่ามาอยากตอบลิปสติกเหมือนกัน
กดไม่ทันอ่ะ พกคนเดียวสี่แท่งค่ะ
ก็นี่ไงมีไว้เผื่อเคส
เนี่ย คนอย่างหนู
คุณนะคุณมี
เฮ้ยอาจจะผิดก็ได้ไง
คุณมีปากบนกับปากล่างไม่ต้องมีสีแท่งเลยเหรอฮะ
ไม่ครับแบบว่าตอนเช้าสีหนึ่งบ่ายสีหนึ่ง
มันเป็น เปล่าทาพร้อมกันสี่แท่ง มันเป็น layer
ใช่
เลิศนะเลิศนะ
ผสมสี
มันมีแบบทาข้างในผ่สมสีทาทับมันมี
ใช มันจะได้ texture มันจะได้ความแบบน่าจูบ
ไมค์คุณเคยมีปัญหาอ้าปากไม่ขึ้นเพราะหนักไหมฮะปากคุณหนัก แกฉันอ้าปากไม่ขึ้น
โบกโบกไว้
โบกไว้โบกไว้โบกไว้จะได้ไม่พูดเยอะ
ว่า แต่เบสกับเคสได้ตอบก่อน
หืม
และลิปสติกมันเป็นคำตอบที่ทำไมครับเบส
ถูกค่ะ
เคส
ถูกค่ะ
ถูก
ผิดครับ
มันไม่
แน่นอนค่ะ
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
เป็น
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
คำตอบที่
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ที่ทำไม
ถูกค่ะ
เฮ้ยมันถูกต้องครับผมโอเค มาแล้วครับ
ดูกดด้วย
หนึ่งศูนย์ครับ
มาละมาละ
คือเขา ผมขอเข้าสิกนี้
ในข้อสองเบสกับเคสแพ้ไม่ได้เพราะว่าถูกยูโดกับไมค์ขึ้นนำนะครับเพราะนั้นตามไม่ทันครับ ไปกันต่อเลยครับข้อนี้เนี่ยมันเป็นสงครามของผู้หญิงชัดยูโดคุณเสียเปรียบจำนวนไพร่พลนิดหน่อยนะฮะ
ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าร่วมด้วยแล้วครับ
โอเคอ้าว ภาพมา สีทาเล็บกับ blush on
เนี่ยทำไมไม่ได้
จริงเหรอเออ
คุณนะเดี๋ยวนะฮะ
ผมว่าพังอ่ะ
เจ็บไหมลูก
ผมว่าพัง
หนูเจ็บไหมลูกโอเคหนูไม่เป็นไรใช่ไหมลูก ผมได้ยินเสียงแล้วป้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะป้า
กดไม่ทันอ่ะ
เอ่อยังไงทีมงานช่วยช่วยใส่
ถูกปะวะ
ไม่รู้
กราฟิกมันร้องไห้หน่อยได้ไหม ไอ้แท่นนี้ร้องไห้หน่อยได้ไหมฮะ ไมค์ตีซะขนาดนี้ ทำไมเชื่อว่า blush on มีมากกว่าหนึ่งชิ้น
คิดว่าพก ถ้าพกในกระเป๋าอะค่ะส่วนตัวก็ไม่พกยาทาเล็บไปข้างนอก
ครับ ครับ
blush on อาจจะอย่างน้อยก็สองสีเผื่อปัดวันหนึ่ง
อ่ะคุณมีลิปสีแท่ง blush on คุณนะฮะ
อย่างน้อยก็หนึ่งถึงสองค่ะ
อ่าโอเค เบสกับเคสถ้าคุณได้ตอบก่อนคุณเอาอะไรฮะ
ก็ตอบ blush on ค่ะแต่กดไม่ทัน
Blush on ค่ะ
blush on เหมือนกันโอ้นี่มอบตัวเลยฮะ
กดไม่ทัน
เอ้ยอาจจะ
เพราะนั้นต้องลุ้นกันนะฮะอันนี้คือผลสำรวจจากคนไทยผู้หญิงไทยทั้งหมดนะฮะแล้ว blush on มันทำไมครับไมค์ถูกครับยูโดมันทำไม
มันถูกค่ะ
มันถูกนะครับ
ถูกค่ะ
มัน
ถูก
เป็น
ถูก
เป็นคำตอบที่ทำไมทำไมมัน
ถูก ถูก
แหมคำถามข้อนี้เข้าทางสาวๆมากเลยละค่ะ ไม่รู้ว่าคุณยูโดจะช่วยคุณไม้ได้หรือไม่ หรือจะปล่อยแต้มให้อีกฝั่งได้ตีเสมอ เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ
GOBANANAS.